แดงดีขนาดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มน้ำปลาร้ากันนะคะ เรามาดูส่วนผสมประกอบกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ กระเทียมดองนะคะ พร้อมกับหัวนะคะ สามร้อยกรัมเหมือนกันค่ะ กระเทียมดองนะคะ แล้วก็สับปะรดค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมหกหัวค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ประมาณหกชิ้นค่ะ แล้วก็ทุบๆนะคะ แล้วก็นี่ใบเตยค่ะ พี่น้องบ่มีค่ะ ใบเตยต่างประเทศหายากค่ะ ก็เลยใส่ประมาณนี้ ถ้าใบเตยบ้านเฮาก็ใส่ประมาณสี่ห้าใบค่ะ ตัดนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ กะปิแท้สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียกสองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ปลาร้าค่ะ ปลาร้าเฮานะคะ ใส่หนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ หนึ่งลิตรค่ะ ทักพี่น้อง ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ นะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่แบบแรกค่ะ ปลาร้าค่ะ หนึ่งกิโลใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาร้าเปล่าค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ต้ม ค่อยๆทยอยใส่ค่ะน้ำเปล่าเลย แล้วค่อยเราน้ำปลาเปื่อยแล้วเราค่อยมาปรุงกันนะคะ ทยอยใส่จนหมดเลยค่ะหนึ่งลิตรนะคะ เตยค่ะ เตยลงไปกระเทียมลงไปค่ะ ตะไคร้ค่ะ กระเทียมตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ถ้าบ่อยากให้เฮือนมันเหม็นนะคะนะ ก็เลยนี่ค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดต้มเปลือกส้มค่ะ อีกหม้อนึงค่ะ ต้มเปลือกส้มแล้วก็อบเชยค่ะ ต้มพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่ากินกินพวกนี้ กินพวกส้มกับอบเชยค่ะ มันจะดับกลิ่นปลาร้าเฮาได้นะคะ บ่ให้เฮือนเฮาเหม็นค่ะนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แต่ตอนที่อันต้มนี่ก็คือทยอยใส่น้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำหมดอะค่ะลิตรนึงอะค่ะ น้ำปลาร้าเฮาเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ เฮาก็สิใส่นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ นะคะ เพื่อมันสิละลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นไอ้อยู่นี่มันเขาแข็งไว้เนาะ สามร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ ผงนัวค่ะ ผงชูรสสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ กระเทียมดองค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ใส่เลยจ้า ปิค่ะ เพิ่มความนัวไปอีกสองช้อนโต๊ะค่ะกะปิ แล้วทีนี้ก็รอนะคะ ตอนนี้นะคะปลาร้าเราก็ได้แล้วค่ะ ดูสิ ความสวยความเข้มข้นนะคะ โอ้ งามของปลาแดกนะคะ ความหอมของปลาแดก มันสิตัวน้อยค่ะ มันก็เลยสิแบบว่าสีขมนิดนึง สีขมนิดๆนะคะ แต่มันก็อร่อยค่ะ เพราะว่าแล้วนะคะ อยากกินส้มตำเลยค่ะ นะคะ ซิมมึงแล้วค่ะ แซ่บขนาด นัวๆพี่น้อง แล้วก็ถ้าบ่อยากให้มันมีกลิ่นปลาร้าในเฮือนนะคะ คือว่าค่ะ ต้มตัวนี้ไปนำค่ะ เห็นบ่คะ อบเชยแล้วก็เปลือกส้มค่ะ ต้มไปเลยค่ะ แล้วมาสิ อันขับกลิ่นปลาร้าของเราไป มันสิได้กินแต่อบเชยในเฮือนนะคะ เฮ็ดกับข้าวอีหยังที่กินแห้งๆนี่ก็ต้มแบบนี้ไปอีกหม้อหนึ่งได้ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ รอให้เย็นแล้วก็มากรอกกันเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วค่ะปลาร้า น้ำแดงตวงลวงอยู่ค่ะพี่น้อง จะแซ่บเนาะ ค่ะนี่ปลาร้าเราก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมากรองกันนะคะ นี่ค่ะ แดงดีขนาดค่ะ เสร็จแล้วปลาร้าเรา นี่เราก็จะมา เข้มข้นมาก นี่นะคะก็เสร็จแล้วนี่ค่ะนี่ตำขวดนะคะที่ต้มมา น้ำปลาร้าหนึ่งกิโลนะคะที่ต้ม แล้วก็ส่วนผสมเยอะแยะเลยนะคะ มาลองทำกันดูนะคะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยเนาะ
แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามาคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวสกลนครด้วยนะคะสวัสดีค่ะ